นายน้อยเฉียว ท่านจะรักษาพ่อของเฟยซวนได้หรือไม่ ข้าทำไม่ได้หรอก น่าเสียดาย ข้าพยายามหาผู้รักษามานานแล้ว ท่านแม่ เฉียวกว่า แต่ข้าสามารถขอให้ท่านพ่อของข้าลงมือได้ และข้าเชื่อว่าการเคลื่อนไหวของท่านพ่อจะรักษาได้อย่างแน่นอน เจ้าว่าอย่างไรนะ พี่เฉียวท่านพูดเรื่องจริงหรือ แน่นอน ถ้าเช่นนั้นต้องรบกวนนายน้อยเฉียวแล้ว เดี๋ยวข้าจะให้เฟยซวนไปกับท่านด้วย ไม่เป็นไรป้าหวัง ข้าจะยังไม่รบกวนท่านในวันนี้ แค่ให้เฟยซวนไปส่งข้าก็พอ ดีดี ฝนใกล้จะตกเฟยซวน เจ้ากลับไปก่อนเถอะ หากเปียกฝนคงจะไม่ดี ถ้าเช่นนั้นข้าขอกลับไปก่อนนะพี่เฉียว น้องเฉียว พี่เฉียว ท่านรู้จักพวกเขาด้วยหรือ เป็นแค่คนรู้จักทั่วๆไป พ่อของเขาขอให้พ่อของข้าช่วยอะไรบางอย่าง ดังนั้น พ่อของข้าจึงขอให้เขามาเอาใจข้า พี่เฉียว พวกเขาไม่ใช่คนดี อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย น้องเฉียว ข้าเข้าใจแล้ว เอ๊ะ เหตุใดเขาถึงมาที่นี่ด้วย ใครกันหรือ เจ้าคนอันธพาลซูเฟิง อย่างไรก็ตาม เจ้าควรระวังเจ้าคนรับใช้ที่ชื่อว่าซูเฟิงด้วย คนรับใช้ มีสิ่งใดให้ข้าสนใจด้วยหรือ ตอนนี้เขาเป็นคนสนิทของท่านอ๋องโจว น่าสนใจ อะ เหมือนฝนจะตกแล้ว ซูเฟิง เหตุใดเจ้าถึงยังตามรังควานเสี่ยเฟยซวนอีก ตอนนี้เสี่ยเฟยซวนได้อยู่กับน้องเฉียวแล้ว ท่านพี่ สูเฟิง เจ้าอย่าได้ใจไปหน่อยเลย ถอยไป สูเฟิง เจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้อย่าไปไหน ได้ ข้าจะรอ เจ้าเต็มใจเช่นนั้นหรือ เจ้าไม่ต้องเข้ามายุ่ง เฟยซวน ฝนตกแล้ว ข้าจะเข้าไปหลบฝนด้วย เห็นได้ชัดว่ามันมาตามแผนที่วางไว้ แล้วทำไมข้าถึงจะต้องโกรธ เฟยซวน เจ้าไม่ได้ไปหานายท่านเซียวหรอกหรือ เหตุใดเจ้าถึงกลับมา พอดีฝนมันตก พวกเราเลยเข้ามาหลบฝนก่อนนะขอรับ นั่นซูเฟิงหรือ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เฟยซวน เจ้าควรไปพูดคุยกับเขาสักสองสามคำ เขายืนอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานแล้ว ฝนตกเช่นนี้ เกรงว่าเขาจะไม่สบาย ข้าไม่ไป นั่นสินะ ไม่ไปก็ดีแล้ว เพราะอย่างไรเจ้านั่น มันก็เป็นพวกบ้ากาม น้าหลีนั่ว พี่ชายคนนั้นไม่ฉลาดเอาซะเลย ฝนตกขนาดนี้ยังยืนอยู่กลางสายฝนหยุดได้ ไม่รู้จักหาที่หลบฝน น้าหลีนั่ว น้าหลีนั่ว อะ สูเฟิง ดูเหมือนเขาจะต่างจากที่ข้าคิดไว้เลย ทำไมไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ เจ้ากำลังจะทำอะไรนะ ข้าไปก่อนละ ท่านพี่ เราควรทำอย่างไรต่อ เจ้าเจ็บตรงไหนหรือไม่